จะเป็นแบบนี้เหมือนหอยแครงเลย นี่ยังเล็กอยู่ ตามหาสับปะรด
เน่าเลย
ขึ้นไปดู
เน่าเน่า ดอกเทียบ
โอ้ โอ้ ต้องระวัง รกมาก สีสวย จ๊ะเอ๋
เอง
โดนกิน นี่อีกเม็ดนึง อันนี้ได้อยู่รู้สึก แต่ไม่เห็นมือว่าแก่หรือหนุ่ม แต่ว่าดูรูปร่าง
เออเดี๋ยวตาแบบนี้นะ สวเลยเอา
ตาสวเหรอ
เออ
ตัดเลย ชึบ
เห็นไหมมันเหี่ยวนะ
เหี่ยวมีริ้วรอย
ใช่มันคนแก่นั่นแหละมันรู้รอย
ประมาณกี่ขีดนั้น น้ำหนัก
นี่หวายหวาย
ในหวาย
นี่เส้นมัน
อ๋อ
นั่นแห้งก็เลยมันขาด
มันมีหนามไหม อันนี้คือไม้หวายมันเล็กอยู่
เส้นไหวไม่แหลกกันนะมันไหวกระสานมันแก่เลยเขียวหรือมันแก่
ไม่เล็กเหรอ หวายข้าวสาร ถ้ามันแก่มันจะเป็นสีน้ำตาลเหรอ
เขียวเขียวน้ำตาลนะมันตายเลย
อ๋อ เขียว แล้วต้นมันล่ะ
นี่
ไหน
เราจะแขวนหลอกไปยาว
ไหนต้น
ตานู่น นี่มันเลื้อยยาวไปเราจะขาดโลกไปนะ
อ๋อ
มันต้นมัน
นั่นไง นี่เป็น
ไว้นี่มันจะออก
หวายที่มันเลื้อยยาวๆ
มันไอ้ใบนี่มันจะออกลายต้นลายเส้นค่ะไว้ตรงโน้นมาออก ต้นหนึ่งก็เส้นเดียว
เนาะ หวายชื่ออะไรที่ออกเส้นเดียวอ่ะ
ไว้เขาเรียกว่าตรงไหน
เหรอ ต้นเหมือนต้นสละนะ แต่ว่าไม่ใช่ เป็นหวาย
ต้นหนึ่งก็เส้นเดียว
เส้นหวาย ดอกอะไรเนาะ นี่ไง ต้น ไอ้ไม้นี่เห็ดเยอะเลยนี่ เล็กๆ ต้องรดน้ำให้มันเหรอ เต็มยาวไปถึงนู่นเลย ยาวไปถึงนู่นเลย คือเห็ดแครง ไปแกงกะทิ เกิดขึ้นตามขอนไม้ ดูใกล้ๆ จะเป็นแบบนี้เหมือนหอยแครงเลย นี่ยังเล็กอยู่
แค่นั้นเลย ทางขับบนนั่นดอกช่อนึง
สวยอยู่นะ ดูนะน้ำ อันนี้คือ เรียกว่าต้นน้ำได้หรือเปล่า อันนี้มันเป็นต้นน้ำใช่ไหม
อะไรมันจะไม่เห็นต้นน้ำออกจากต้นนี้นะ
ต้นน้ำ มีตาน้ำ
มีน้ำ เห็นไหมแบบนั้นมันไหลย่อยแป๊ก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 ตอนนี้นะ ไหลย่อยเห็น
ไหน ไปดูตาน้ำ
มันซึมมาจากนี่ละซึบซับลงมา
จะดูน้ำมันจะหยดอยู่
หยดแตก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 เลย
เห็นไหมเห็นไหมนั่นไง นี่คือตาน้ำ
เราเดียวสิ เราจะไหนกินเลย
นั่นลูกหนึ่ง นั่นอีกแต่ว่า โดนกิน สับปะรด อันนี้ยังไม่เจาะทีอ่ะ
ไม่เจาะได้อย่างนี้
อันนี้มันแก่มันอ่อนยังไงดูยังไง
นี่มันไม่เหลือสักกันเลย
อันนี้ก็ยังไม่เจาะยังไม่โดนเจาะ
เจาะออกนะ
แต่นั้นอ่อนหรือเปล่า
อันนี้แก่แล้ว มันก็แก่แล้วนะตรงนี้
ดูโชว์ สับปะรดพันธุ์อะไร พันธุ์ภูเขา
เดี๋ยวจะอยากทำอีกไว้
นี่อีกหนึ่งเม็ด
บนนั้นมันเจาะกินไม่เหลือล้อกระดักกระเดีย
อัน หาได้ ไม่มี
ตักกระเทย นี่ได้แล้วเท่านี้เหี่ยวแล้วมันแก่แล้ว
ไหนดูมือยังไง
เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับของอ่อน นี่เห็นไหมมันเหี่ยวนะ
เหี่ยวมีริ้วรอย
ใช่มันคนแก่นั่นแหละมีริ้วรอย
ประมาณกี่ขีดนั้นน้ำหนัก
9 ขีดได้โลโล
9 ขีด นี่อยู่บนภูเขา ตรงนี้มี2ลูก อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้เล็กอยู่แต่ว่าอันนี้ใหญ่แล้ว
นี่แหละลอง แต่เราเดินก็ไปกิน
แต่ว่ามีลูกนึงที่โดนกินไปนานแล้ว
ลองกินแล้วใครซื้อใครเอาเลย
ลูกนั้นอ่อนอยู่แล้วว่ะ
ใช่
แต่อันนี้ล่ะ
อันนี้ดูมือมันละ แก่แล้ว
ตัดชึบ ตัดชึบ
ไว้ ที่มาก่อน
ตรงนู้นก็มีอีกนู้ ไม่อีกอยู่เอ๊ะเยอะอยู่
แต่มันอ่อน
อันนู้นอ่อนเหรอ ดูแล้วเหรอมีหนึ่งลูกสองลูก ไปดูมือนะ อันนี้ใหญ่แล้วน่ะ มือยังเต่งตึงอยู่ มือยังเต่งตึง
ลองมันไม่เจาะก็ไปอีทแล้วสุกก็อะไรไม่เจาะมา
อันเนี้ยเต่งตึงอยู่ไม่มีริ้วรอย อันนี้ไม่มีริ้วรอยเหี่ยวย่น ตามหาสับปะรด
อันนั้นไม่รู้เน่าเลย เนาะ
ขึ้นไปดู
เพราะว่าสีแบบนั้นมันเน่าหรือว่า มันเจาะเรียกก็
โอ้ โอ้ต้องระวัง รกมาก
มันเจาะเรียก มีพิษหมดแล้วนะ
โดนกินแล้วเหรอ
ดูจนหมดจน แก่ไม่ได้ใช่ไหม
สีสวย จะเอ๋
จะเอนั่นแหละเออนะ
โดนกิน
โดนกินใช่ไหม
ร้อนมาก
มันไม่แบกไม่จับมันแบกจับมัน
อันนี้ยังอ่อนอยู่นะ ได้หรือเปล่า ได้ไม่รอเลยตัดไปแล้ว
เนี่ย
นี่อีกเม็ดนึงอันนี้ได้อยู่รู้สึกแต่ไม่เห็นมือ ว่าแก่หรือหนุ่มแต่ว่าดูรูปร่าง
เดี๋ยวตาแบบนี้นะ สวเลยเอา
ทาสวเหรอ ตัดเลย ชึบ โอ้มีผมมากชึบ
อันนี้แข็งนะ
ได้เยอะอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยมี
แต่เราไม่เดินมาแล้วเราแลริมนั่นอย่าลัก
วางเข้าหัวเข่าตัวเองแล้ว แล้วว่าคนหลบไม่หมดหรือ สบายเยอะ
แต่เราไปกินข้าวเที่ยงมาเอาลาวแล้วก็ตั้งไว้คลองเนาะ
ตรงนี้ยังดูไม่หมดเลยเบอ ต้องดูก่อน
เม็ดนี่ก็
อันนู้สีแบบนั้นนะว่าจะโดนกินแล้วหรือเปล่า
โดนกินไปสักสิบแล้วนะ
หรือว่าอาจจะเหลืออยู่ ต้องไปดู ทำไมเดินไปเดินมาไม่เดินทีละฝั่งให้หมดอ่ะ อันนี้โดนกินไปแล้ว อันนั่นลูกนึงไปดูซิ นี่เห็ดนี่หรือเปล่าที่มาบอกว่าเห็ดขอนไม้
ต่อยางระดับเห็ดหูกลาง
อันนั้นเลยว่าไม่แน่ใจเลยว่ายังไม่แก่ด้วย
แต่แล้วหน่อยหน่อยมันติดความอ่อนอยู่
หนุ่มอยู่
เราเห็นมันกินก่อน
ดูฝั่งนี้ก่อนสิเป็นทีละฝั่งไหมล่ะ ไหนดูซิมีสับปะรดไหม ไม่เห็น ไม่เห็น ตรงนี้
สตอไม่ขายเหรอ
ไหนสตอ
ตอ ต้น
อันนี้สตอต้นสตอ
ดอกสตอ
ดอกสตอ
อ่อนมันมีไว้หลักไว้มันกินก่อน
อันนี้ไม่แน่ใจต้องดู อันนี้ยังมือเต่งตึงอยู่ อันนี้ ตาแบบเล็กๆอย่างนี้ก็คือยังเพิ่งเป็นนะจ๊ะ นี่ เป็นลูกที่เพิ่งออก อย่างเงี้ยลูกเล็ก อันนี้เหมือนจะได้หรือเปล่า อันนี้ได้ อันนี้ได้เหี่ยวแล้ว มีรอยย่นแล้ว อันนี้ยังไม่เหี่ยว อันนี้โดนกิน โดนกิน อันนี้ก็กำลังโดนกิน โดนกิน กระรอกกินหนู กิน อันนี้เงาะ เงาะยังเล็กอยู่ ใช่ใช่อันนั้นแหละ อันนี้ แล้วก็มีข้างในตรงกลางนั้น ตรงนู้นก็ต้องไปตักข้างล่าง ลูกใหญ่อยู่นั่นน่ะเกือบโลเปล่า
อืม
น่ะ นั่นนั่นนั่นเลย
เจาะ
ไม่ใช่ อันนี้
นี่อ่อน
อ่อนเดี๋ยวแล้วก็ข้างในตรงกลางนู้น ข้างล่างมีไหม
ไหนกลางไหนดู กลางนี่
หันกลับมาดูซิมันมีไหม
นี่นะ
เออ ได้ไหม ได้ แล้วก็มีลูกนึงที่โดนกินไปแล้วหน่อยๆแถวนั้นแหละ กินตื้นๆ
ตื้น
เออแต่ว่ามันขายไม่ได้แล้วไง
ตรงนี้ลูกเนี่ยจะมันตื้นๆแบบนี้เลยตั้ง
ก็ปล่อยให้มากินอีกไง
อย่างนี้มันกินจนเน่าหมดเลยนะ นี่มันเจาะเลยยังไม่ร่อยมันไม่เอากันเลยมันตั้งไว้ก่อน
เหรอ หมดแล้วตอนนั้นยังไม่สุก
มันก็เน่าเออ
ไปทางไหนต่อ
ตัดไปเลยตรงนี้นะ
แล้วอันนี้ไปวางที่ไหน
มาวางไว้ตรงนี้กับทาง มันสองลูกเลยนะ
เออจับฉันทำไม
มันกินหมด
ลูกใหญ่ๆ
มันกินหมด
อ้าวมีกระท้อนด้วย
ห่อไว้ทำไป
นี่ไงกระท้อน
แลผมร่วงไป
หล่น
เอาติดหลายลูกนู้น นู่นเยอะมากเขาโอนยอดนู่น
เออเป็นต้นเอ้ยหลายลูกอยู่บนต้น
เต็มหมดไอ้นู้น ลูกกระตอรับต้น3โยน4โยน
ได้กี่
ดอก ต้นนี้2โยนดกจน
เออนี่ลูกใหญ่ไหม
ต้นตรงโน้น2โยนดกอย่าง
ต้นข้างบนเมื่อกี้แหละไม่อีดดอกมัน
ดอกมันหมดก้อนกระดก
ไป หนักละสิไป